ไปดูเรื่องราวนะคะการทำร้ายร่างกายกันคราวนี้เป็นเรื่องของคนที่จะบอกว่าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขกันก็ได้พี่น้องนะคะไม่พอใจกันเพียงเพราะว่าพี่เนี่ยอยากจะสร้างรั้วกั้นที่ดินแต่ปรากฏว่าน้องชายเนี่ยไม่ให้สร้างนะคะมันจะไปทับที่ของเขา
ฮะ แล้ว
สุดท้ายก่อเหตุก็คือว่าไปทั้งไล่ยิงใช้ค้อนปอนไปทุบหัวพี่จนเสียชีวิตแล้วเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตถึง2คนบาดเจ็บอีก1คนไปดูเหตุการณ์บางช่วงบางตอนกันก่อนค่ะ
โอ้ ฮะ ครับ
กูยังไม่เคยพูดเลย
เดี๋ยวมึงก็จะได้พูดแล้ว
เฮ้ยกูไม่กลัวมึงหรอก เอาลองสิ
เดี๋ยวมึงมาลูกมาคบก่อนมึงอะ
เอาเลย แหม่นิดๆหน่อยๆ คือกูยกให้มึงมากกว่ากูกูจะไม่พูดเลยมึงจะไม่พึ่งพาอาศัยกันเลยไงเนี่ย
มากูดูคนรู้
กูก็ดูมึงรู้ แม่เขาตั้งชื่อมึงถูกต้องแล้ว แม่แค่นิดๆหน่อยมึงจะไม่อาศัยกันเลยไง
นี่ค่ะเป็นคลิปนะคะในขณะที่คุณจิตตานันท์อายุ 66 ปีค่ะ มีปากเสียงกับนายยศซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆเพราะว่าไม่พอใจกันอย่างที่บอกเรื่องของการที่จะทำรั้วกั้นที่ดินค่ะเพราะว่าจริงๆก็คือทั้งคู่เนี่ยบ้านอยู่ติดกันนะคะแต่ว่าทางฝั่งพี่สาวก็คือคุณจิตตานันเนี่ยอยากจะทำรั้วกั้นมาซะแต่น้องชายนายยศเนี่ยไม่ยอมกลัวว่ารั้วที่ทำขึ้นมามันจะไปทับพื้นที่บ้านของตัวเองปรากฏว่าหลังจากที่พูดคุยเนี่ยมีปากเสียงกันเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมมันเกิดเหตุการณ์สลดขึ้นค่ะเพราะว่าตำรวจในพื้นที่ได้รับแจ้งว่ามีการยิงกันแล้วก็ใช้ค้อนปอนไล่ทุบกันจนทำให้มีคนเสียชีวิตเนี่ย2คนนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลวังอีทกที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบศพของคุณจิตตานันเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะคนที่เป็นพี่สาวเนี่ยถูกค้อนปอนทุบเข้าที่ศีรษะเป็นแผลฉกรรจ์นะคะนอนเสียชีวิตอยู่ข้างต้นกล้วยริมทางห่างออกไปอีกประมาณ150 เมตรก็ไปเจอศพของคุณชวันรัตน์อายุ 35 ปีคนนี้เป็นลูกสะใภ้ของคุณจิตตานันมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่หน้าอกนะคะใกล้กันมีรถเก๋งสีดำจอดอยู่สภาพถูกยิงประตูแตกค่ะประตูกระจกเนี่ยแตกนะแล้วในรถมันสลดใจมากๆเพราะว่ามีเด็กน้อยค่ะเป็นเด็กผู้ชายอายุ2 ขวบนั่งอยู่ในรถร้องไห้ตัวสั่นด้วยความตกใจนะคะซึ่งตำรวจไปสอบสวนนางสาวเอเป็นลูกสะใภ้อีกคนหนึ่งของคุณจิตตานันค่ะก็บอกว่าคนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหนนายยศ ซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆนี่แหละค่ะแล้วก็นายแบงค์ลูกชายของนายยศนะคะ คือ ก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งแม่ผัวเธอ กับนายยศที่เป็นน้องชายเนี่ยก็มีปัญหาทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้งเรื่องของการที่จะสร้างรั้วกั้นแนวเขตนี่แหละค่ะจนมาวันนี้นายแบงค์ลูกชายของนายยศมาทะเลาะกับคุณจิตตานันท์มีการข่มขู่จะฆ่ากันด้วยปรากฏว่าขณะนั้นเองนายสุภวัฒน์เป็นลูกชายของคุณจิตตานันท์ขับรถเก๋งมาพร้อมกับเมียแล้วก็ลูกอายุ2 ขวบที่อยู่ในรถเมื่อสักครู่นี้นะคะเห็นว่าแม่ตัวเองกำลังจะถูกทำร้ายจอดรถเลยค่ะรีบลงมาช่วยแต่ไม่ทันนายแบงค์เนี่ยนะคะใช้ค้อนปอนทุบเข้าไปที่หัวของคุณจิตตานันท์จนเสียชีวิตแล้วหลังจากนั้นก็มีการไปต่อยกับนายแบงค์กันต่อค่ะซึ่งระหว่างนั้นเองนายยศ
ครับ
คนที่เป็นพ่อในแบงค์เนี่ยเอาปืนออกมาจากบ้านไล่ยิงนายสุภวัฒน์ที่เป็นหลานตัวเองด้วยนะคะแต่กระสุนน่ะมันไม่โดนนายสุภวัฒน์ค่ะซึ่งคุณชวันรัตน์ที่เป็นเมียของนายสุภวัฒน์เนี่ยนะอยู่ในรถกับลูก2
ครับ
ขวบใช่ไหมพยายามที่จะขับรถหนีปรากฏรถมันไปตกหล่มไปต่อไม่ได้ค่ะ ก็เลยถูกยิงเข้าไปที่กลางหน้าอกต่อหน้าต่อตาลูกชายอายุ2 ขวบนะคะแม้ว่าเธอจะพยายามเปิดประตูรถออกมานะจะไปขอความช่วยเหลือแต่ว่าสุดท้ายเสียชีวิตอยู่ข้างถนนนะคะฟังเสียงช่วงนี้กันค่ะ
ครับ
เขาก็มีทะเลาะว่ารั้วจะสร้างมาแล้วจะไปค้ำที่กันหรือว่าอะไรอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเขามีคลิปว่าเขาจะขู่ฆ่ากันอยู่หนูก็อัดคลิปไว้ แบบว่าขู่ว่ามึงรอแล้ววันเนี้ย เขาก็ต่อยกันมาต่อยกับคนเนี้ยเสร็จแล้วก็เอาใช่ไหมอ้วนเรื่องเป็นไงนะ
ไม่รู้ก็ต่อยกันแล้วก็เอาค้อนปอนทุบกันอะ
เอาค้อนปอนทุบกันแล้วตัวพ่อของคนที่เอาค้อนปอนทุบอ่ะคือเป็นศักดิ์เป็นน้องชายของแม่หนูเองอ่ะ
อืม เป็นน้องกันเลยพี่น้องกันเลย
น้องพี่น้องกันอ่ะเอาปืนมาไล่ยิ
ไล่ยิงผู้หญิงกับเด็กเนี่ย
ง พี่สะใภ้อ่ะ
อืม
พี่สะใภ้หนูในรถตาย
ในรถเลยพี่สะใภ้ก็อุ้มลูกอยู่ด้วย
พี่สะใภ้อุ้มลูกอยู่ตายส่วนตัวลูกของไอ้คนที่ก่อเหตุอ่ะก็ค้อนปอนไล่ทุบแม่หนูตาย
อืม
อืม อ่ะ
ขณะที่ภรรยาของนายยศผู้ก่อเหตุขอความเป็นธรรมให้ครอบครัวด้วยนะครับโดยอ้างว่าสามีตนก่อเหตุเพียงแค่คนเดียว
อืม
ส่วนนายแบงค์ลูกชายเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยพร้อมอ้างชนวนเหตุว่าหลังแม่สามีเสียชีวิตนางจิตตานันท์ผู้เป็นพี่สาวได้โกงเงินค่าขายที่ดินจึงมีเรื่องราวกันมาโดยตลอดนานหลายปีก่อนหน้านี้สามีตน นะเคยโดนพี่สาวแจ้งจับไปแล้วรอบนึงนะครับเพราะเมาและทะเลาะกันเรื่องที่ดินเหมือนเดิมเนี่ยแหละครับแต่ยืนยันว่าครอบครัวตนไม่เคยไปขู่ฆ่าอีกฝ่ายนะครับเอาฟังเสียงกันหน่อยครับ
เอาเจ้าแบงค์เอาค้อนไปทุบ ไม่เคยได้ทุบน้องไม่ลูกชายไม่เคยเข้าไปแตะเลยต่อยกับเจ้าเอกก็แค่นั้นเลย จ้ะ
ก็ยืนยันว่าลูกชายเรายังบริสุทธิ์
จ้ะ เพราะว่าเขาจะไม่ได้เข้ามานี่เลยต่อยกันอยู่แถบโน้นวันทั้งวันนะแต่ก็กันลูกเขานะเข้าบ้านลูกเข้าบ้านลูก เพราะว่ามันเจอหน้ากันทุบมันก็ยึกหน้าใส่กันเอายังเอายังเนี้ย แล้วก็บ้านอยู่ใกล้ๆกันน่ะ
ทางด้านสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนะครับพร้อมด้วยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลกได้ให้ความช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับโดยมีการชดเชยคดีอาญาแบบร้ายแรงให้ผู้เสียชีวิตรายละ 200,000 บาทขณะเดียวกันนะตำรวจพิสูจน์หลักฐานได้ตรวจสอบรถเก๋งสีดำของนางชวันรัตน์หนึ่งในผู้เสียชีวิตเพื่อที่จะตรวจสอบวิถีกระสุนนะฮะร่องรอยการยิงเพื่อประกอบสำนวนคดีเบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาฆ่าโดยเจตนากับนายยศมือปืนโดยครอบครัวของนายยศไม่มีเงินประกันตัวก็ต้องปล่อยให้ถูกฝากขังไปส่วนนายแบงค์ลูกชายของนายยศตำรวจได้ปล่อยตัวไปรอเรียกสอบสวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และมีข้อมูลล่าสุดใช่ไหมฮะ
ค่ะก็เนี่ยมีคุณผู้ชมบอกว่าคนตายโดนยิงนะไม่ได้โดนทุบนะคือในมุมหนึ่งนะคะคุณผู้ชมจากการตรวจสอบของผู้สื่อข่าวเนี่ยมันมีร่องรอยของการทุบศีรษะเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็มีการไปถามนายยศด้วยนะคะว่าใครเป็นคนทุบใครเป็นคนก่อเหตุที่ทุบหัวแบบนั้นปรากฏว่านายยุทธเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนทุบเขาไม่ตอบเรื่องนี้นะคะแต่ก็นั่นแหละค่ะเขาเป็นคนยิงเขายอมรับว่าเขายิงอย่างเดียวแต่ไม่ได้ใช้ค้อนทุบพี่สาวแล้วถามว่ามันมีร่องรอยการทุบขึ้นมาได้ยังไงนะคะอ้าวไปฟังช่วงนี้กันก่อนค่ะ
ไม่ได้ทุบ
ใครทุบอ่ะ
ไม่ทุบหรอกครับ
ยิงอย่างเดียว
ยิงอย่างเดียวผมจะยิงแหละยิงไอ้คนที่ท้าทายผมอะ
เออ
ลั่นยังไงไม่รู้
ก็เลยไปโดนพี่สาว
เอาโดนพี่สาว
เข้าเลยครับ
ผมจะยิงมันอะไรกันเลยยิงจริงเลยแหละได้ขู่ครับ
อืม
คุณลุงเตรียมปืนไว้เลยเหรอ
ปืนไม่ได้อยู่ที่ผมตอนนั้นนะ
มันอยู่ตรงไหนในบ้าน
ผมก็ไปเอาลูกกระเป๋าเมียผมถืออยู่ไงครับ
อืม
นี่แหละปืนผมกระเป๋าผม
ครับ
ผมจะมายิงกันไง
อืม
โอเคโอเค
อยากจะขอโทษครอบครัวของพี่สาวหน่อยไหม อยากขอโทษไหมอยากขอโทษไหม ไม่อยากขอโทษทำไมล่ะคะ
ไม่อยากขอโทษ
คุณผู้ชมยังเห็นใบหน้าเขาอยู่ไหมที่ผู้สื่อข่าวถามว่าอยากขอโทษครอบครัวของพี่สาวไหมเขาก็ ไม่อยากขอโทษแล้วก็ยังมีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้านะแต่ว่าข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยตัวผู้ก่อเหตุนายยศเองเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับภรรยานะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปดูกัน
ตอนนี้มันคือ
ว่าตกลงแล้วมันยังไงกันแน่เพราะว่าอย่างที่บอกมันมีร่องรอยของการทุบที่ศีรษะเนี่ยเกิดขึ้นดังนั้นนี่คือคำถามตัวโตๆเหมือนกันนะคะที่ต้องหาคำตอบว่าตกลงยังไงเพราะว่าข้อมูลของก่อนหน้านี้ที่นางสาวเอลูกสะใภ้ของคนตายบอกนะคะบอกว่านายแบงค์เนี่ยลูกชายของนายยศเนี่ยเป็นคนเอาค้อนปอนไปทุบหัวแม่ผัวเธอ
ใช่ครับ ว่าตกลงยังไง
เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาข้อมูลมาตรวจสอบกันให้ชัดเจน
เวลาเรานำเสนอข่าวนะคุณจอยคุณผู้ชมครับเราก็พยายามที่จะหาข้อมูลให้ครบด้านมากที่สุดและแต่การเล่าเนี่ยมันไม่สามารถเล่าสองอย่างพร้อมกันในคำเดียวกัน <laughs> มันต้องเล่าเป็นทีละ step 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 มาจนจบเรื่องราวเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อยากจะให้ฟังทั้งข่าวก่อนนะครับให้ครบด้านทั้งหมดก่อนที่จะตัดสินใจในการที่จะคอมเมนต์หรือว่าเข้ามาแสดงความคิดเห็นถูกต้องไหมครับอันนี้เคารพความคิดเห็นทุกความคิดเห็นที่ส่งกันเข้ามาด้วยนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ